เข้ามาสู่ อี พี ที่ สาม กันแล้วค่ะ Chromatography คืออะไร เพื่อเป็นการทำความเข้าใจแก่ผู้สนใจและนักวิเคราะห์ที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเทคนิคทาง chromatography เป็นเบื้องต้น โดยเราอาจเคยได้พบเห็นการเกิดขึ้นของโครมาโตกราฟในชีวิตประจำวันบ้างแล้ว โดยบังเอิญ เช่น สีผสมที่ถูกแยกออกเป็นแม่สีต่างๆ เมื่อถูกหยดลงบนกระดาษ หรือแท่งชอล์กสามารถแยกสีต่างๆออกจากกันได้เป็นต้น และที่มาของ chromatography ประกอบจากคำสองคำคือ chroma ที่แปลว่าสี และ graphy ที่หมายถึงการเขียนหรือการจดบันทึก เป็นศัพท์ที่ใช้เรียกวิธีการแยกสารผสมออกจากกันของห้องปฏิบัติการเคมี วิธีหนึ่ง โดยใช้หลักการคือสารตัวอย่างจะผสมกับตัวละลาย บนตัวดูดซับ เมื่อสารแต่ละชนิดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน ตามความสามารถในการละลาย และความสามารถในการดูดซับของตัวดูดซับ จะสามารถแยกออกจากกัน ปรากฏเป็นแถบสีต่างๆ บนตัวดูดซับ ด้วยหลักการเบื้องต้นนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาเทคนิคดังกล่าวให้สามารถแยกสารผสมเนื้อเดียวต่างๆ ออกจากกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบัน chromatography แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง chromatography แบบกระดาษ หรือ paper chromatography ลักษณะที่สอง chromatography แบบชั้นบาง thin layer chromatography แบบที่สาม chromatography แบบ column column chromatography ซึ่งแบ่งย่อยออกตามชนิดของแรงที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาระหว่างโมเลกุล ของสารและตัวดูดซับดังนี้ chromatography แบบแบ่งส่วน partition chromatography chromatography แบบดูดซับ absorption chromatography chromatography แบบแลกเปลี่ยนไอออน ion exchange chromatography chromatography แบบแยกตามขนาดโมเลกุล molecular sieve chromatography และ chromatography แบบแยกตามความจำเพาะ affinity chromatography แล้ว chromatography แบบใดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุด โปรดติดตามต่อได้ในตอนต่อไปนะคะ